Bye bye
Þingvellir.
เป็นไงคะ เสียงจากเครื่องคอมฟังอีกครั้งที่เราไปเที่ยวกันที่นี่เขาเรียกอ่านว่าอะไร เราอ่านติงวิลเลีย มันคือ
Þingvellir.
นะคะ bye bye แล้วนะคะ จะเดินทางเข้าสู่ Reykjavík แล้วค่ะ ไปค่ะ ติดตามว่าจะพาไปเที่ยวอะไรต่อนะคะ ตามไปเลยค่ะ
หิมะไหมคะ หิมะ หิมะปลิวเต็มเลย
ไม่ใช่รังแคนะ มันหิมะตกไหมเนี่ยบนหัวเนี่ย เนี่ย เนี่ยหิมะน้ำแข็งเนี่ย ดูนะเข็มดูปากป้านะ ฮับ ฮับหิมะ เธอเห็นหิมะนั่นไหม โคตรหนาวเลย
หลังจากที่แวะเล่นฮับหิมะนะคะ ระหว่างทางก็สวยดีภูเขา ต้นไม้ มีม้า ทริปนี้เราเจอม้า แต่เราไม่ค่อยลงไปถ่ายกับม้าเท่าไหร่เลย อ่ะ ก็ดูกันนะคะ อ่ะ ไปเลยค่ะ เราจะเข้าเมือง Reykjavík แล้ว
เรคยาวิกเมืองใหญ่เนาะ อ๋อเมืองหลวงนี่ ไม่ใหญ่ได้อย่างไร
ใช่ไหมยังเหลือชื่ออะไรเล
เรคยาวิก
เล็กยาวิก
ไม่ทันนะคะเพื่อนรอแป๊บนึง
ไม่ได้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย ถนนเลียบริมทะเลไปอ่ะ ทำไมเราไปที่ไหนฝนมันถึงได้ตก ตรงโน้นก็ยังสว่างอยู่เลยเนาะ ทันไหม ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ก็เป็นหิมะด้วยนะ
เออลูกเห็บเลย
ฮัลโหลฮัลโหลมีลุงด้วย
ครับครับตรงป้ายที่เป็น วัดที่
อ่ะขับตรงมาเรื่อยๆอ่ะลองจอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะจอดตรงไอ้ Sun Voya Voyager เนี่ยนะเห็นป่ะ
จะเข้าจะเข้าเข้าเข้าป่านะ
ใช่ใช่ สวยมากเลยเห็นป่ะแต่ฝนมันตกป่ะ อ่ะไปถ่ายรูป
อุ้ยสวยสวยมากเลยมีแสงมาโอ้โหสวย
แสงลุงอะ
โดนไอ้เดไอ้เนี่ย
อ่ะจอดจอดใช่ไหม
เออ
เราอยู่ที่เมือง Reykjavík แล้วใช่ไหมคะคิวทูน แล้วนี่มาอยู่ริมทะเลมาดูอะไรเอ่ย
ดูสถาปัตยกรรมไม่ใช่สถาปัตยกรรม เอ่องานอนุ เขาเรียกว่าอะไร
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ The Sun Voyager
แล้วมันเกิดรุ้งด้วยนะคะ อากาศหนาวมากห้าหกองศาไปแล้ว
เออว่ะเลี้ยวไม่ได้ว่ะครับ
In two hundred meters, turn left, and then left.
นี่เรามา
เลี้ยวได้นี่นะ
คอนเสิร์ตฮอลล์
เลี้ยว
ที่
เลี้ยวได้เออ
สร้าง เลียนแบบ หินบะซอลต์
โอ้แต่จอดไม่ได้มั้ง
ถ่ายรูป
Please make a U-turn, if possible, and then turn right.
เหมือน
ฮัลโหลเพื่อนหาที่จอดรถเหรอหรือว่าผ่านเลย
เอ่อหาที่จอดรถแต่จริงๆจะผ่านเลยก็ได้นะ จะผ่านเลยใช่ป่ะต่อ
อืม
โอเคผ่านเลย
ถ่ายเฮถ่าย
เอาให้มาให้ดูเฉย
อ่าบอกที่มันเป็น
ๆอันนี้เป็น concert hall นะ ให้ทายซิว่าเขาสร้างเนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากอะไร ใครตอบถูกบ้าง
ใครจากภูเขาส้มตอบ ก้อนหินคุณสุราตอบ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถูกแล้ว
เกือบถูก
ไอ้ที่เราไปโดนน้ำซัดอ่ะ
สรุปอะไรถูก
ไอหินบะซอลต์ที่มันเป็นแท่งๆไง
อ๋อโอเค
ไม่ มันเป็นหินแปดเหลี่ยมไง เขาสร้างเขาสร้างด้วยแรงบันดาลใจมาจากหินแปดเหลี่ยมกูเห็นป่ะ มันจะเป็น
หกเหลี่ยมป่ะหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเนี่ยมันข้างข้างหน้ามันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมกูเห็นป่ะเนี่ย เนี่ย หน้าเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นเหลี่ยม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 ขึ้นไปเนี่ย เห็นไงเป็นแง่ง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 
อ่าสรุปเป็นหกเหลี่ยมไว้
เหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หินหกเหลี่ยมไหม
อืม
อ๋อสรุปเป็นหกเหลี่ยมนะหินเนี่ยหินหกเหลี่ยม
เหลี่ยมที่แปดเหลี่ยม
โอเคเห็นแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยกูเห็นไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยเพื่อนตามมา
อ่ะอ๋อคุณต่อเขาสนใจมากเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปไว้นะครับ
เขาเป็นวิศวกร
โอเคครับขอบคุณนะครับคุณต่อ
เออสวยดีว่ะ
สวยนะ
เห็นว่าเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยแต่ละ
เออเป็นหลายสีฟ้าด้วย
อัน สะท้อนแสงไม่เหมือนกัน
เออ มีสีหลายสีเลย
อันนี้ด้านหลังต้องไปด้านหน้าต่อขับไป
นี่มีอะไรดีคะ
เออสวยนะ สวยนะ สวยนะ
มันขึ้น tower ไปได้นะ
อ๋อเหรอขึ้นบนเลยเหรอ
หนึ่งพันโครนครับ
ก็ทำเป็นหินบะซอเห็นป่ะหกเหลี่ยม
ใช่
ข้างๆคันใหญ่นู่นน่ะ
ตรงนี้ที่จอด
ได้ไหมอ่ะ จอดได้ไหม
ไม่ไม่กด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 ประตู
กูกูกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออดีดีไม่โดน
ดีดีที่มันไม่หัก กู
ลมแรงมากเลย
ดีที่มันไม่หัก
เห็นแล้วไหมครับ
นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็เสียงอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม